นอกจากการเดิน เร็วเพื่อสร้างกล้ามเนื้อเดินบนลู่หรือเดิน รอบ เพื่อเบิร์นเผาผลาญสร้างกล้ามเนื้อหรือลดไขมันแล้วก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งที่สามารถสร้างกล้ามเนื้อลดไขมันได้ อยู่กับที่นะคะโดยไม่ต้องเดินก็คือวิธีการ ยืนเตะขาใช้กล้ามเนื้อที่ต้นขาโดยการใช้อุปกรณ์ ขวดน้ำนั่นเองนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมา ออกกำลังกายบริหารกล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่กล้ามเนื้อมัดใหญ่ ต้นขากันด้วยการเตะขวดน้ำนะคะเรามาเริ่มกันเลยค่ะ อันแรกนะคะเราจะ วอร์มนะคะเราจะวอร์มสะโพก เล็กน้อยนะคะกระตุ้นกล้ามเนื้ออบอุ่นกล้ามเนื้อเบาๆนะคะ เราจะ warm up ข้อต่อสะโพกเพราะเราจะใช้กล้ามเนื้อที่ต้นขาและข้อต่อของสะโพกนะคะเยอะมากเราก็จะต้อง warm up เพื่อเป็นการกระตุ้นหรืออบอุ่นกล้ามเนื้อของเราโอเคเรามาเริ่มกันนะคะแต่นี่จะ หยิบขวดน้ำมา เราวอร์มกันได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะก่อนออกกำลังกายเรา ควรที่สุดคือการ warm up นะคะเพื่อเรียกมวลกล้ามเนื้อหรือเตรียมความพร้อมให้กับร่างกายของเราท่าแรกนะคะก็จะเป็นการวอร์มเล็กน้อยก่อนนะคะหัวไหล่เบาๆนะคะและเกร็งกล้ามเนื้อมัดเล็กที่หน้าท้องนะคะ เกร็งกล้ามเนื้อมัดเล็กที่หน้าท้อง ยกขวดน้ำขึ้นให้สุดแขนของเรานะคะ ยืดให้สุดแขนของเราเราจะเราจะรู้สึกว่าเวลาที่เรายืดขึ้นตรงนะคะ กล้ามเนื้อหน้าท้องเราจะได้ใช้งานนะคะเพราะ ถ้าเรา ยกแขนขึ้น มันเป็นการยืดส่วนบนนะคะและช่วงกลางลำตัวของเราหน้าท้องอ่ะก็คือกล้ามเนื้อมัดเล็กเราได้บีบเกร็งถ้าเราได้เขม่วหรือเกร็งกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะก็จะผู้ช่วยเพิ่มแรงให้เรามีแรง การเหวี่ยงนะคะ เพิ่มแรงต้านได้มากขึ้นนั่นเองนะคะเรา วอร์มกันเล็กน้อยนะคะเป็นการวอร์มกล้ามเนื้อมัดเล็กที่หน้าท้องนั่นเองและท่าแรกเราจะมาเริ่มกันนะคะเราจะมาเริ่มกันด้วยการ ยกขวดน้ำ ขึ้น ยืนขานะคะเราจะกว้างเท่าหัวไหล่ของเราเลยนะคะความกว้างของเท้าที่เรายืนเท่ากับหัวไหล่ของเรานะคะความกว้างความกว้างเสร็จแล้ว ยืดขวดน้ำให้สุดและ ยกเข่าของเราชนกับข้อศอกนะคะเกร็งกล้ามเนื้อมัดเล็กที่หน้าท้องนะคะ ท่านี้ก็จะได้เล่นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่ต้นขานะคะ ข้อต่อสะโพกและกล้ามเนื้อมัดเล็ก ที่หน้าท้องสำหรับมือใหม่นะคะ ให้เริ่มไปก่อนข้างละห้าครั้งนะคะ ค่อยๆทำค่อยๆขยับ step หรือว่าขยับ ความยาวและขยับจำนวนครั้งไปเรื่อยๆนะคะ อย่าเพิ่งผลีผลามอย่าเพิ่งใจร้อนนะคะทำให้เรา เคยคุ้นชินกับการเกร็งกล้ามเนื้อควบคู่กับการออกท่าทางไปพร้อมๆกันและ กำหนดลมหายใจของเรานะคะห้าครั้งเป็นถือว่าเป็นอะไรที่ กำลังดีนะคะ เสร็จแล้วเราจะต่อกันอีกหนึ่งข้างนะคะ หายใจเข้า เป่าปากออก เราจะเหนื่อยถ้าเราเล่นกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะ เราจะรู้สึกว่าการเผาผลาญเริ่มขึ้นแล้วนะคะ หายใจเข้าลึกๆนะคะ ไปเริ่มค่ะ ยก เข่าของเรานะคะ กับ ข้อศอกให้มาชนกัน เกร็งกล้ามเนื้อ หน้าท้อง เขม่วหน้าท้อง เกร็งหน้าท้องนะคะ สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค พักสักแป๊บหนึ่งยืนเดินด้วยการ step เท้าเอาไว้นะคะ step เท้าเอาไว้เพราะว่าเริ่มจากการที่เราเริ่ม ออกกำลังกายปุ๊บมันจะเกิดการเผาผลาญทันทีเพราะเราเล่นที่กล้ามเนื้อมัดใหญ่ก็คือเตาเผานั่นเองนะคะ ท่านี้บอกได้เลยนะคะว่าจะกระชับกล้ามเนื้อที่สะโพกได้ดีมากๆนะคะจะแน่น firm นะคะก็จะทำให้เราเอวเล็กลงถ้าเรา มีสะโพกที่แน่น firm นะคะ โอเคเราจะต่อกันในเซตที่สองนะคะเซตที่สอง ยืดขวดน้ำให้สุดเกร็งหน้าท้องและ เกร็งแกนกลางลำตัวนะคะเราจะยก เข่า ชนที่ศอกของเรานะคะยืนให้เต็ม ยืนให้เต็มเท้า เราจะยืนให้เต็มเท้านะคะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการใส่รองเท้าผ้าใบก็จะช่วยทำให้เรายืดหยุ่นได้ดีทรงตัวได้ดีนะคะ ก็จะช่วย support ได้ดี สี่ สาม สอง หนึ่ง เราจะยืนให้เต็มปลายเท้านะคะยืนให้เต็มปลายเท้า ของเรานะคะข้างที่เรา ยืนขาตรงนะคะยืนให้เต็มปลายเท้าพยายามยืนให้เต็มปลายเท้าใส่รองเท้าผ้าใบเพื่อเป็นการ support ที่ดีที่สุดมากๆเลยนะคะ step เอาไว้นะคะเพราะว่า heart rate เรารู้สึกว่าหัวใจเราจะเต้นแรงนะคะเพราะมันเกิดการเผาผลาญเพราะเราได้เล่นหรือกระตุ้นกล้ามเนื้อมัดใหญ่นั่นเองนะคะ การออกกำลังกายระยะเวลาสั้นๆ ห้าถึงสิบ นาทีทุกวันเป็นประจำก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะสำหรับคนที่มีเวลาน้อยนะคะแล้วก็คนที่อยากมีกล้ามเนื้อขอให้เน้นด้วยการทำบ่อยๆทำต่อเนื่องสม่ำเสมอนะคะแล้วก็จะมีความรู้สึกว่าความต่อเนื่องก็จะทำให้เรา แน่นเฟิร์มกระชับได้ดีเราจะมาต่อกันอีกหนึ่งข้างนะคะ ยืดแขนให้สุด หายใจลึกๆเป่าปากออกนะคะเต็มความพร้อมเล็กน้อยยืนให้เต็มเท้าและ อุ๊บเสียงกระดูกลั่น ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เกร็งกล้ามเนื้อมัดเล็กที่หน้าท้องนะคะ หายสูดหายใจ ลึกๆไปที่หน้าท้องดึงสะดือและเป่าปากออกก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งในการช่วยคลาย ความเหนื่อยของเราได้ดีมากๆเลยนะคะอย่าเพิ่งเร่งสเต็ปนะคะทำทุกอย่างให้เป็นตามในขั้นตอนแล้วก็เอาความพร้อมของเรานะคะจะยิ่งดีที่สุดนะคะ เน้นการทำต่อเนื่องสม่ำเสมอนะคะอย่าใจร้อนนะคะ เป็นวิธีที่แอนนี่เลือกใช้มาตลอดเลยนะคะไม่จะไม่มีการหักโหมใดๆทั้งสิ้นนะคะแต่เป็นการทำอย่างต่อเนื่อง เป็นวิธีที่ที่ดีที่สุดนะคะ เราจะต่อกันอีกหนึ่งเซตนะคะ ยืดแขนให้สุดและ ยืนให้เต็มปลายเท้ายก เข่าขึ้นมา ชนกับข้อศอกของเรานะคะเกร็ง กล้ามเนื้อมัดเล็กที่หน้าท้องและเกร็งแกนกลางลำตัวห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจลึกๆนะคะไป แปด เจ็ด หกเกร็งแกนกลางลำตัว เกร็งหน้าท้องมัดเล็ก เกร็งกล้ามเนื้อมัดเล็ก หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค ทำแบบนี้ต่อเนื่องเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ เล่นอุปกรณ์ที่น้อยและคิดว่าก็จะไม่ทำให้เราเกิดการบาดเจ็บอันนี้ก็แนะนำให้ใช้ขวดน้ำประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ ก็จะดีมากๆเลย เหงื่อเราก็จะค่อยๆซึมนะคะอย่า การใช้กล้ามเนื้อนะคะ จะเรียกเหงื่อได้ดีนะคะจะเผาผลาญได้ดีเพราะเราได้ทำการ ออกกำลังกายแบบตรงจุดด้วยการใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็อย่าลืม Warm up ก่อนที่เราจะออกกำลังกายนะคะ เพื่อ warm เตรียมความพร้อมและ cool down นะคะ ทุกครั้งหลังจากที่เราจบการออกกำลังกายนะคะ cool down ทุกครั้งยืดคลายเส้น ให้ได้เยอะๆทุกครั้งเพื่อลดอาการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อนะคะ ในวันรุ่งขึ้นเราก็จะไม่รู้สึกปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ มากจนเกินไปนะคะ ยืดให้ได้เยอะๆนะคะ ถ้าเรายืดเยอะมากเท่าไหร่ จะทำให้เรา มีเขาเรียกว่าสบายนะคะ การเคลื่อนไหวในวันรุ่งขึ้นของเราก็จะดีมากขึ้น ใครชอบคลิปนี้ก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปแล้วลองไปเล่นกันดูนะคะ สาวๆและคุณแม่บ้านที่มีเวลาน้อยแต่อยากมีมวลกล้ามเนื้อ ในระยะเวลาสั้นๆนะคะ เน้นการทำต่อเนื่องนะคะ อยู่ที่บ้านก็สามารถเล่นได้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอนนี่ด้วยนะคะ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วคุณจะไม่พลาดโอกาสในคลิปดีๆในคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมไปออกกำลังกายกันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ